พาคุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวหนึ่งนะคะที่ถือเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศไทยของเรานะคะเป็นเวทีประชุมปลัดคลังและรองผู้ว่าการธนาคารกลางเอเปกค่ะที่มั่นใจว่าเศรษฐกิจไทยในปีนี้เนี่ยนะคะจะโต 4% แม้ว่าจะได้รับผลกระทบจากโควิดแล้วก็ราคาน้ำมันพร้อมกันนี้เนี่ยนะคะก็พร้อมที่จะร่วมมือกับทางด้านของโอเปกนะคะทางด้านของเอเปกนะคะนำเทคโนโลยีมาสร้างสังคมดิจิทัลและการเงินอย่างยั่งยืนค่ะคุณพรชัยถิรเวชนะคะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังบอกว่ากระทรวงการคลังเป็นเจ้าภาพจัดประชุมปลัดกระทรวงการคลังและรองผู้ว่าการธนาคารกลางเอเปกระหว่างวันที่ 16-17 มีนาคมในรูปแบบการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยมีปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธานพร้อมด้วยรองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยผู้แทนสมาชิกเอเปกในระดับปลัดกระทรวงการคลังและรองผู้ว่าการธนาคารกลางผู้แทนจากองค์กรระหว่างประเทศเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลมุ่งสู่การเงินการคลังยั่งยืนซึ่งกระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเสนอประเด็นสำคัญที่ต้องการผลักดันให้เกิดความร่วมมือระหว่างเขตเศรษฐกิจเอเปกอย่างเป็นรูปธรรมผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะผู้แทนไทยรายงานสถานการณ์เศรษฐกิจไทยแม้จะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดและผลกระทบจากราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นจากปัจจัยภายนอกแต่มีความเชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจไทยจะฟื้นตัวได้โดยคาดว่าเศรษฐกิจไทยปี 2565 จะขยายตัวได้ 4% ก็สอดคล้องกับการประเมินของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ที่คาดว่าเศรษฐกิจโลกปีนี้จะขยายตัว 4.4% เศรษฐกิจภูมิภาคเอเปกขยายตัว 4% หลังจากการแพร่ระบาดของโควิดในหลายเขตเศรษฐกิจก็เริ่มผ่อนคลายสะท้อนจากยอดผู้ติดเชื้อสะสมใหม่เฉลี่ย 7 วันมีจำนวนลดลงปริมาณผู้รับวัคซีนป้องกันโควิดเพิ่มขึ้นแต่ยังต้องติดตามผลกระทบจากสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ยังมีความไม่แน่นอนซึ่งทำให้ราคาน้ำมันโลกผันผวนส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อในหลายเขตเศรษฐกิจนั้นปรับตัวสูงขึ้นค่ะ